สวัสดีค่ะพี่น้อง รายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะฮาเลลูยา อธิษฐานก่อนค่ะสุรโภกาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เพคะลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะ ขอบคุณสำหรับความรักสำหรับลมหายใจสำหรับการเยียวยารักษาโรค สำหรับการดูแลเลี้ยงดูไม่ขัดสนในแต่ละวันสำหรับการอารักขาทั้ง24 ชั่วโมง สำหรับทรงไถ่ให้พ้นบึงไฟนรกให้พ้นโลกีวิสัยทั้งปวงให้พบความรอดให้มีชีวิตนิรันดร์ ให้ได้มงกุฎสวรรค์ให้ได้ของประทานทั้ง9อย่างโอพระบิดาขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ ทรงให้ลูกทุกคนที่เป็นธรรมิกชนของพระเจ้าที่รักพระองค์ทุกคน ฮาเลลูยา หากลูกทำผิดเรื่องไรกราบขอประทานอภัยบาปด้วยเถิดเจ้าค่ะขอพระเจ้าเทพระพรลงมาจากฟ้าสวรรค์ให้ลูกทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวในการแชร์พระพร ในการประกาศพระเกียรติคุณของพระเจ้าทุกวัน ด้วยใจสัตย์ซื่อมือสะอาด O Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt as we also have forgiven our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. For yours is the kingdom and the power and the glory forever. Amen. ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เทิดทูนสักการะ ขอให้อาณาจักรของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้ขอให้พระประสงค์ของพระองค์ สำเร็จในโลกเช่นเดียวในสวรรค์ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ขอทรงยกหนี้ให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เหมือนที่ข้าพระองค์ทั้งหลายยกหนี้ผู้ที่เป็นหนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเช่นกันและขออย่าให้ข้าพระองค์ทั้งหลายลุ่มหลงว่าถูกทดลองแต่ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากมารร้ายเหตุว่าราชอำนาจฤทธิ์เดชพระสิริเป็นของพระองค์สืบไปเป็นนิจ อาเมนฮาเลลูยา ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่ให้จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนฮาเลลูยา ในสุภาษิตบทที่2ข้อ8เพราะพระองค์ทรงพิทักษ์รักษาวิถีทางของผู้เที่ยงธรรมและทรงคุ้มครองหนทางของผู้ซื่อสัตย์ของพระองค์อาเมนฮาเลลูยา พระเจ้าทรงคุ้มครองปกป้องผู้ที่ซื่อสัตย์ ของพระองค์ทุกคนในโลกนี้นะคะนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง Thank Jesus Thank Jesus Praise Lord Praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะแม่มันสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนใบ้ก็พูดได้เป็นโรคไรให้ได้ทั้งเพ สรรเสริญพระเจ้านะแม่มันสรรเสริญพระเจ้า ข้าขอพึ่งพาพระเจ้าทุกคำเช้าสรรเสริญโมทนาขอพึ่งพาพระเจ้าตลอดเวลาตามพระสัญญาให้ทุกคนได้พ้นบึงไฟ โปรดให้ข้าพบพระเจ้าในทุกวันจิตสุขสันต์มุ่งอธิษฐานงานยิ่งใหญ่เหมือนไฟคุกรุ่นอยู่ภายในใจรวมฤทัยมาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา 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 ขอบคุณทุกลมหายใจไม่ว่าอยู่ไหนตั้งใจขอบคุณ ขอบคุณด้วยพระเมตตาพระบริสุทธิ์จากฟ้าทรงลงมาช่วยคน ขอบคุณที่ทรงรักษาทรงเยียวยาชุบชีวิตเกิดใหม่ ขอบคุณทรงอารักขาทุกวันเวลาพระองค์ทรงคุ้มภัยขอบคุณพระเจ้ายิ่งใหญ่เหนือพระใดในโลกนี้เอ่ย ฮาเลลูยา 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 เป็นเนนติยาเซติโยฟาราติยาเซเร ฮาเลลูยา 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 นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาเชื่อพระเจ้ากันทั่วโลกพาสุขสันต์โจรไปนั่นแล้วให้หมดได้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นเศร้าเสียงฝ่าผ้าเปรียงลงมาก็อย่าหวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองถ้าแม่เออพระเจ้านี่คุ้มครอง พระเจ้าคุ้มครองคนชอบธรรมและยำเกรงพระเจ้าทุกท่านในโลกนี้ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน พระคำที่มาถึงท่านในวันนี้1 ซามูเอลบทที่2ข้อ9 The feet of his lion ones he guards as for the wicked one they are silent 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 ความเงียบนะ in darkness for not แค่นั้นนะคะ พระองค์จะทรงพิทักษ์ปกป้องย่างเท้าของประชากรของพระองค์ ส่วนคนชั่วร้ายจะนิ่งอึ้งหรือนิ่งเงียบอยู่ในความมืดนะ silent แปลว่านิ่งเงียบ คนชั่วร้ายจะนิ่งเงียบอยู่ในความมืดตลอดไป เพราะว่าเขาไม่พบความสว่าง เขาไม่มาทางพระเจ้านั่นเอง ถ้ามาทางพระเจ้าจะพบความสว่างไม่มืดอีกต่อไป เขาไม่มาพี่น้อง พระองค์ทรงพิทักษ์รักษามวลประชาของพระองค์ คนชั่วร้ายใจมืดลุ่มหลง ไม่พบพระองค์ยังคงหลงในทางมืดตลอดไปเอ่ยเอ่ยฉะนั้นเราเจิมคนหลงให้กลับจิตคนทำผิดให้กลับใจรีบมาหาพระเจ้านะ พบความ สว่างกันทุกคน สดุดีบทที่ 18 ข้อ 25 With someone lion you will act in loyalty ผู้ซื่อสัตย์นะ with the faultless ไร้ที่ติ Able bodied man you will deal faultlessly เห็นไหม ต้องไร้ที่ติพี่น้อง ผู้ซื่อสัตย์ ทรงสำแดงพระองค์ว่าซื่อสัตย์ต่อผู้ที่ไร้ที่ติทรงสำแดงพระองค์ว่าไร้ที่ติขอให้ไร้ที่ติกันทุกคนทำความดีไม่มีผิดพลาดเลยไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข่นฆ่า ไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่ล่วงประเวณีทำความดีอย่างเดียวถวายพระเจ้าเป็นเครื่องบูชาที่มีกลิ่นหอมทวนลมทั่วโลกนะทำกัน ผู้ใดใจซื่อสัตย์และปฏิบัติแต่ทำความดีตลอดทำแต่ความดีตลอดมา ทรงสำแดงให้เห็นประจักษ์ทุกเวลาว่าพระบิดาทรงยิ่งใหญ่ไร้ที่ติเอ่ยฉะนั้น นะพระเจ้าไร้ที่ติเราก็ต้องไร้ที่ติเพราะเราเป็นลูกพระเจ้านะ ลูกพระเจ้าต้องไร้ที่ติอยู่กับพระเจ้าได้ต้องบริสุทธิ์จริงๆอยู่กับพระเจ้าได้ถ้าไม่บริสุทธิ์อยู่กับพระเจ้าไม่ได้ครับนะพลัดเพพี่น้องล้มเพ สดุดี97ข้อ10 O you lover of Yahweh hate what is bad He is guarding the soul of his loyal ones out of the hand of the wicked one He delivers them เห็นไหม บรรดาผู้ที่รักพระองค์หรือองค์พระเป็นเจ้าหรือพระยาเวห์จงเกลียดชังความชั่วเพราะพระองค์ทรงปกป้องชีวิตของบรรดาผู้ที่ซื่อสัตย์ต่อพระองค์ฉะนั้นต้องเกลียดชังความชั่วทุกชนิดไม่เอาอีกแล้วไม่ผิดศีลธรรมอีกแล้วไม่ลักขโมยอีกแล้ว ไม่สัมสอนทางเพศอีกแล้วไม่แต่งตัวโป๊อีกแล้วปิดให้มิดชิดนะปิด2ชั้น3ชั้นปิดให้มิดพี่น้อง คลุมเข่านะคลุมเข่าไปถึงตาตุ่มยิ่งดีไม่ว่าหญิงหรือชายนะ ไม่ทำผิดอีกเลยต้องใจสัตย์ซื่อมือสะอาดตรงเวลาเป๊ะๆอาจจะก่อนเวลา5นาทีนี่ไม่เป็นก่อนเวลา5นาทีเพราะเดี๋ยวหลับลืมบางที เหนื่อยก็พักเหนื่อย บางทีก็หลับ เดี๋ยวกลัวลืมนะทำซะก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหลับพนันแน่พี่น้อง นะบรรดาผู้ที่รักพระองค์จะมั่นคงในการทำดีเกลียดชังความชั่วในทุกที่ทุกชีวิตที่สัตย์ซื่อนี่คือพระองค์ทรงปกป้อง คนไหนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดพระองค์ทรงปกป้องเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้านั่นเองนะ พระเจ้าให้นี่นิดนึงเพลงนะ ผู้ซื่อสัตย์มันปฏิบัติทำความดี ทุกชีวีนี้พระองค์ทรงปกป้อง บรรดาผู้รักพระองค์ทรงคุ้มครอง ทรงปกป้องผู้ซื่อสัตย์ต่อพระองค์ ทรงรักและห่วงใยทรงรักและห่วงใยทำสิ่งใดก็ไร้ที่ติ พระองค์ทรงนำชีวีในทุกคนนี้มาสรรเสริญพระเจ้านะแม่มาสรรเสริญพระเจ้านะพระเจ้าบอกให้พูดใต้ตรงนี้ แม่ก็ลืมไป นะ เนี่ย เมื่อวาน แม่เป็นฟังคลิปของที่ว่าเขา ของพุทธเห็นไหมก็เหมือนกันไปนรกเพคนนะ สมมุติเป็นล้านล้านคนนะพี่น้องไปหวันได้คนเดียวบางทีไม่ได้เลยนั่นเป็นพนัน ฟังดูแล้วเห็นไหมเล่ามิน่าล่ะพระเยซูถึงต้องมาโปรดไง แต่บางคนไม่รู้เรื่อง นะของพุทธนั้นกำลัง สอนเรื่องว่านรกเพไปนรกเพ คนเป็นล้านล้านคนที่นั่งอยู่ฟังธรรมทั้งหมดนะไปหวันได้คนเดียวเองเห็นไหมบางคนนะบางคนไม่ไปได้เลยนั่นแหละพระเจ้าถึงต้องมาโปรดไงคนทั้งหมดในโลกนี้ไม่มีใครทำ ดีมากที่สุดที่บรรลุได้เลยนอกจากพระเยซู พระเยซูถึงต้องมาโปรดไงพี่น้องให้กลับใจไง ไม่เป็นต้องถึงบางอ้อเมื่อวานเนี่ยนั่งฟังโอ้ เท่ากับเมล็ดงานั้นทั้งเกวียนนั้นพี่น้องเมล็ดงาทั้งเกวียนนั้นแต่เม็ดหนึ่งได้เม็ดเดียวเอง แล้วอีกเป็นล้านล้านเม็ดอะอยู่บนเล่มเกวียนนั่นพันนั้นนั่น ไม่เห็นแล้วขนลุกขนพองเลยว่าโอ้จริงไงคนชั่วกันเยอะพี่น้องแย่งถิ่นกันอยู่แย่งกู้พิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่เห็นไหมข่าวลงวันนี้ คนนั้นมีลูกอยู่ใช่ไหมเสร็จแล้วท้องกินยาบ้าเข้าไปเอ้าท้องอีกทั้งหมด6 คนคนที่7เนี่ยท้องคนที่7อยู่2 เดือนมั้งแล้วตำรวจจับไงกำลังกินยาบ้าแล้วก็ตีลูกแล้วก็ทะเลาะกัน แล้วลูกก็ต้องไปแจ้งตำรวจมาจับแม่แล้ว วุ่นวายพี่น้องยาบ้าเต็มเพผัวก็สามีก็กินยาบ้า เมียก็กินยาบ้ากันยกใหญ่แล้วตอนนี้ ถึงพระเจ้าถึงโปรดไงบอกว่าให้รีบมาหาพระเจ้าก่อนหมดเวลายาบ้าจะได้หมดเสียที พระเจ้ามาปราบโดยตรงนี้ ยาเสพติดเต็มพอใครมา ติดยาเสพติด50 เม็ดคนนั้นพอพระเจ้าแตะปุ๊บเป็นลูกพระเจ้าปุ๊บหายเลยเลิกเลยหวัดดี นั่นแหละพามาหาพระเจ้าตานี่ไม่มากันเนี่ยติดยาแม่ติดยาลูกติดยาแล้วตีอีกคนนึงชกเมีย กินเหล้ากันอยู่ใช่ไหมแล้วก็เมียก็กินเหล้าสามีก็กินเหล้าใช่ไหมภรรยาก็กินเหล้าแต่จะนั่งคุยเรื่องความหลังคนนั้นจีบคนนั้นคนนี้จีบชกเมียคอหักบีบเมียคอหักพอตอนจะนั่นไปถึงโกรธเมียพอรู้เอ้าเมียตายแล้วก็ต้อง ให้ตำรวจมาจับเขานั่นแหละเห็นไหมเพราะยาฤทธิ์เมาสุราเพพี่น้องตอนนี้ ยิ่งร้อนร้อนอากาศร้อนวันนี้อย่าเท่ากินบ้ากันยกใหญ่ทั้งเมืองแล้ว นั่นแหละพระเจ้าถึงมาโปรดคนไงให้กลับใจมาหาพระเจ้า พระเยซูถึงต้องมาไงพี่น้องเนี่ยพระเจ้าจะมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวทำไม่ทันแล้วพอพระเจ้ามาก็กวาดหมดเลยนะ คนชั่วร้ายนะกวาดเนียนแปลบนะเหลือแต่คนดีไม่ใช่กี่คน คนที่ปฏิบัติธรรมไม่ใช่กี่คนปฏิบัติธรรมทางไหนก็ได้แต่ขอให้ปฏิบัติจริงนะอย่าปฏิบัติขี้หกนะ แต่ขออย่าลืมพระเจ้าผู้สร้างผู้ให้ชีวิตเรามาพระเจ้าผู้ให้ลมหายใจถ้าพระเจ้าริบลมหายใจเราก็ตาย ปฏิบัติไปเถิดบางคนบอกว่าฉันปฏิบัติทางนี้อยู่แล้วเอาตัดปฏิบัติให้ดีจริงนะ แต่อย่าลืมพระเจ้าพระผู้สร้างอย่าลบหลู่ดูหมิ่นศาสนาอื่นนะคนชอบธรรมเท่านั้นที่ได้ขึ้นสวรรค์ คนชอบธรรมนั้นเท่านั้นที่ได้ขึ้นสวรรค์ ต้องชอบธรรมจริงๆไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยจริงๆของเขาก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่ดื่มสุราของมึนเมาไม่เอายาเสพติดนั่นน่ะของเขาศีลห้าให้เคร่งไง ทางโลกอะทางโลกเป็นล้านล้านคนตอนนี้เขาเข้าทางโลกกันใช่ไหมก็ต้องให้เคร่งจริงไง นี่เคร่งขี้หก เคร่งขี้หกเพในจิตใจของแต่ละคนนี่ไม่เป็นฟักหัวใจได้อะรู้หัวใจวาระจิตของแต่ละคนน่ะ Discerning of the spirit การสังเกตวิญญาณได้อะวิญญาณแต่ละคนมันไม่ปกติพี่น้อง แย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่พิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่สุรานารีภาชีกีฬาบัตรฟัดเรียบร้อยตอนนี้ โลกมันถึงต้องวิกฤตพันนี้ เดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่อุทกภัยเห็นไหมตอนนี้อะไรนะที่ สุราษฎร์ก็มีน้ำท่วมภูเก็ตก็น้ำท่วมเห็นไหม อุทกภัยวาทภัยอัคคีภัยโจรภัยภัยแผ่นดินไหวอีกเข้ามาอีกแล้วโลกกิ่วอย่างแรงแล้วพี่น้องและน้ำท่วมตอนนี้ต่อไปน้ำท่วมกรุงเทพก็ดูว่าไม่มีที่อยู่วิ่งมาทางใต้กันเลย นั่นนะไม่เป็นบอกอย่าดีดิกเลยอยู่ทางกรุงเทพอะ ต่อไปน้ำท่วมถึงหลังคาแหละอยู่กันที่ไหนอ่ะ ต้องทำแต่ความดีแล้วก็เชื่อฟังพระเจ้าปฏิบัติตามพระเจ้า นะ อธิษฐานอ่านพระคำนำประกาศอย่าให้ขาดพระพรถ้าทางโลกเขาให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาก็ทำไปตาไม่ว่า แต่ของเรานี่อธิษฐานอ่านพระคำนำประกาศอย่าให้ขาดพระพรทุกวันพี่น้องต้องทำทุกวันแล้วประกาศให้คนเจิมคนหลงกลับจิตคนทำผิดให้กลับใจทำทุกวันพี่น้องอย่าหยุด เพราะโลกมันวิกฤตแล้วตอนเนี้ย เขายากหมากแพงแล้วเขาให้ไปเสกอะไรที่หน้าผากไม่ต้องไปนะ ช่วงนี้รับเชื่อค่ะ เครื่องนี้ดับค่ะ ขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกา ให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงานโทษลาภเพราะทุกชีวีที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ใครทำชั่วลงบึงไฟนรกไม่เป็นไปเห็นมาแล้วถึงมาบอกไงพี่น้องขอบคุณพระเจ้าที่ให้ไปเห็นขอบคุณพระเจ้าที่ให้มาบอกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนช่วงนี้รับเชื่อค่ะพูดตามดังๆเลยค่ะ ดับไปเครื่องหนึ่งแล้วเครื่องนี้ยังอยู่ ข้าแต่พระบิดา ลูกปรารถนาพระองค์สุดใจ ด้วยชีวิตลูก ผูกผิดบาปมานาน ผีซาตานมาแย่งใจไป เคยทำผิดบาป ขอสารภาพกับใจ ขอพระองค์ทรงอภัยเถิดเจ้าค่ะพระบิดา ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขออัญเชิญพระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์ชีวิต เปลี่ยนจิตใจใหม่ ชุบชีพใหม่ ปลดบาปและคำสาปแช่ง ปลดพันธนาการ ผีมารซาตานจากบรรพบุรุษที่เคยทำมา ขอพระบิดาทรงนำพาชีวิตลูกใหม่ ให้เปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หยุดบาปเวรกรรม ทำแต่สิ่งดี ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูทรงมรณา3 วันก็ฟื้น คืนพระชน เพื่อกระทำให้ทุกชนชาติเป็นคนชอบธรรม ให้พ้นบาปและคำสาปแช่ง ให้พ้นบึงไฟนรก ลูกขอรับพระเยซูมาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดตลอดไป ขอพระองค์ทรงอวยพรชัย ลูกอธิษฐานด้วยความเชื่อ ขอบพระคุณพระเจ้า กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า ปรบมือถวายแก่พระเจ้า ปรบมือให้ลูกพระเจ้าคนใหม่ยินดีด้วยนะเลิกบาปให้หมด ทำแต่ความดีแข่งกับเวลา ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซู อาเมน ช่วงนี้อธิษฐานเพื่อประเทศไทยประเทศทั่วโลกและพี่น้องที่เจ็บป่วยเอามือขวาวางบนหัวเลยนะ ใครที่เจ็บป่วยอยู่ ขออนุญาตใช้ภาษาพระวิญญาณภาษาแปลกๆที่พระเจ้าชักปากแม่เป็นให้พูด อธิษฐานพร้อมกันค่ะ ฮาเลลูยาโซโรคอตโรฟาเนกฟาเนกเชียงฮอดงฟอเนกซอนโกโฟขอไฟของพระเจ้าชำระตั้งแต่หัวจรดเท้าทุกคนที่ฟังคลิปนี้ไปคะพระคาสกุรวมทั้งลูกด้วย ขอให้หายโรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่ในร่างกาย ขอให้หายในนามพระเยซูปรากาเซ cut out demon in the name of Jesus Christ cut out demon in the name of Jesus Christ cut out demon in the name of Jesus Christ ปะกาลกสิโฮโรฟอนกเต ลตกาซิโรโกขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดในการเฝ้าเดี่ยวเป็นประจำในวันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรให้ลูกอภิญญา ลูกจักริดลูก ตวงพร ลูกเจ้าเอ ลูกปุ๊กปิ๊ก ลูกจงดี คุณอารีด้วยที่แชร์ทุกวัน ลูกดาวพระการสกุลคอฟ้าแรงไฟเกษลูกสุพิน ลูกน้อย ลูกวรพร น้องเล็กน้องรวย น้องสอยเกลือนอบด้วย ประกาศเสขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะ ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมนสิบนิ้วประนมบังคมก็ลาต่อเช้าลบมาฟังวาจาเศร้าเพนนะเอ๋ยว่าแม่เอ๋ยฟังวาจาเศร้าเพนนะเอ๋ย ชีวิตนี้พระเจ้าทรงสร้าง ทรงนำทางไปสู่สวรรค์ ไม่มีมนทินนะทั้งสิ้นด้วยกัน ทางบาปนั้นเราไม่ไปเราไม่ไป ไม่ยึดติดทางโลกเนื้อหนัง ไม่จีรังพระองค์ทรงไทย พระเยซูผู้ทรงมีชัย ทรงอภัยเชื่อและรอดทุกคน โปรดกลับใจตั้งแต่วันนี้ รอดทันทีมีพระวิญญาณเต็มล้น รับชีพนิรันดร์ทุกคน ได้หลุดพ้นจากภัยทั้งปวง ฮาเลลูยา ฮาเล ลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ไม่ขี้ลักไม่ขี้จรลาวนไม่เป็นคนพูดปดไม่กดไม่โกงไม่โด่งไม่ดันไม่ตีดันฟันแทงไม่แหยงคนรักใครไม่ไหวรูปเคารพไม่ไร่ไร่ไม่ลวงประเวณีทำแต่ความดีอ่านพระคัมภีร์พระเจ้าอวยพรนะแม่เออพระเจ้าอวยพร อ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่ม แล้วพระเจ้าอวยพรถึงลูกหลานเหลนโหลดเลื่อล่าลูดอ่านแล้วต้องทำตามผิดข้อเดียวคือผิดหมดอย่าให้ผิดพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรผู้ที่แชร์คลิปนี้ต่อเป็นท่อพระพรด้วยค่ะคริสวีวิยุสวัสดีค่ะ